สื่อประกอบการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง ขนมไทยไร้เทียมทาน สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน เรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนี้นะคะ ชื่อเรื่องก็บอกเราอยู่แล้วค่ะ ว่านักเรียนเนี่ยจะได้รู้จักขนมไทยหลากหลายชนิดจากบทนี้อย่างแน่นอน ซึ่งบางชนิดนักเรียนอาจจะรู้จัก และบางชนิดนักเรียนอาจจะไม่รู้จัก ซึ่งคุณครูเชื่อว่าหากเราเรียนจบบทนี้แล้ว นักเรียนจะได้รู้จักขนมไทยมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะนักเรียน เรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่ 1 นะคะ เล่มสีชมพูเล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่เรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องขนมไทยไร้เทียมทานมาให้นักเรียนได้รับชมกัน แล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนควบคู่ไปกับการดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ นักเรียนอ่านตามไปด้วยนะคะ จะได้จับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ แล้วท้ายบทเรียนนี้นะคะ เราจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำอีกด้วย เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนะคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปวิดีโอ YouTube จากครูโอสื่อการเรียนการสอนนะคะ ที่ได้ทำคลิปดีๆขึ้นมาให้เป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ
เสียงเอะอะหยอกล้อดังมาจากกลุ่มพี่น้องซึ่งกำลังหยอกล้อกัน ใครคนหนึ่งอยู่ในนั้นทำให้ยายที่กำลังนั่งปอกกล้วยอยู่ถึงกับอมยิ้ม ยังไม่ทันไร เด็กกลุ่มหนึ่งทั้งชายและหญิงก็วิ่งกรูกันเข้ามาห้อมล้อมยาย
คุณยายครับ มีขนมอะไรทานบ้างไหมครับ พวกเราหิวแสบท้องไปหมดแล้ว
ล้อเล่นกันจนหิวแล้วสินะ เอาใครจะกินอะไรก็เลือกเอาเอง ไปล้างมือเสียก่อนนะ เมื่อเด็กๆล้างมือแล้ว วินก็ดึงไม้กลัดออก เปิดขนมห่อแรก เป็นขนมเปียกปูนสีเขียว โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดสีขาว หอมกลิ่นใบเตยอ่อนๆ ชวนน่ากิน
เปียกปูนของคุณยายเป็นสีเขียวอ่อนอย่างนี้ คุณยายใส่สีเหรอครับ
ใส่จ้ะ ยายใช้ใบเตยคั้นกับน้ำจึงได้น้ำออกมาเป็นสีเขียว ขนมไทยแท้แต่โบราณ เขาไม่ใช้สีวิทยาศาสตร์หรอกจ้ะ ใช้แต่สีจากธรรมชาติเท่านั้น เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย แต่ก่อนขนมเปียกปูน เขาใช้กาบมะพร้าวเผาให้ดำไหม้โขลกให้ละเอียดใส่น้ำลงไปแล้วกรองเอากากทิ้งก็จะได้น้ำสีดำใสมากวนขนม ส่วนขนมอื่นๆถ้าจะให้เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เขาใช้ดอกอัญชัน ถ้าบีบมะนาวลงไปจะเป็นสีม่วง หากต้องการสีเหลืองก็จะใช้ฟักทอง เห็นไหม ขนมไทยใกล้ธรรมชาติที่สุด คุณยายคะ มีขนมชั้นไหมคะ ปุ๊กอยากกิน นี่จ้ะปุ๊ก หอมจังเลยค่ะ กลิ่นหอมดอกมะลิใช่ไหมคะ แม่ค้าเจ้านี้เขาเก่ง ใช้สูตรโบราณทำ นี่คงเอาแป้งอบดอกมะลิก่อน ส่วนน้ำที่จะนำมาคั้นกะทิ ก็ลอยดอกมะลิค้างคืนไว้ ขนมจึงมีกลิ่นหอม ทำไมบางคนเขาไม่ทำเป็นชั้นๆล่ะคะยาย ยายว่า แม่ค้าสมัยใหม่บางคนเอาเร็วเข้าว่า เพราะจะเทแป้งแต่ละชั้นได้ต้องรอให้ชั้นเดิมเริ่มเย็นก่อน จึงเทแป้งชั้นใหม่ทับลงไป การทำขนมไทยสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยที่มีความละเอียดอ่อนนุ่มนวลฝึกให้คนใจเย็น ช่างสังเกตและมีศิลปะ แล้วหลานๆรู้ไหมจ๊ะ ว่าขนมไทยส่วนใหญ่มีความหมายทั้งนั้น ขนมชั้นมักทำในงานฉลองยศ เพราะหมายถึงชั้นลำดับชั้นยศ ขนมถ้วยฟู หมายถึงความก้าวหน้าเฟื่องฟู ส่วนขนมตระกูลทองเช่น ทองหยิบ ทองหยอดฝอยทอง ทองเอก ทองพลุ ทองม้วน บางคนเชื่อว่าถ้าได้กินขนมพวกนี้จะมีเงินทองใช้ หรืออย่างขนมเม็ดขนุน มีความหมายไปในทางเกื้อหนุน มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของชื่อที่ให้ความหมายดีงามจ้ะหลานๆ เด็กๆช่วยกันแกะขนมห่อต่อไป คราวนี้เป็นขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเผือก ขนมฟักทอง ห่ออีกแบบหนึ่ง และใบตองไม่ใช่สีเขียวสด คุณยายคะ ทำไมสีของใบตองที่ห่อขนมกล้วย ขนมตาล กับขนมเปียกปูนไม่เหมือนกันคะ ห่อนี้ดูเหมือนถูกนึ่ง แต่ห่อนั้นสีเขียวสดค่ะ ขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเผือก ขนมฟักทองเนี่ยเขาห่อใบตองแล้วนึ่ง ส่วนขนมเปียกปูนเขากวน แล้วตัดเป็นชิ้นก่อนนำมาห่อ สีใบตองเลยไม่เหมือนกัน รู้ไหมว่าขนมไทยแบ่งตามวิธีการทำได้หลายวิธี คือกวน เชื่อมสด เชื่อมแห้ง นึ่ง ผิง เผา จี่ ปิ้งและย่าง แล้วยังมีขนมน้ำและขนมใส่น้ำแข็งอีกด้วย คุณยายช่วยเล่าเรื่องขนมไทยๆที่พวกเรายังไม่รู้จักให้ฟังอีกนะคะ ได้จ้ะ แล้วยายก็เล่าให้ฟังถึงขนมจ่ามงกุฎขนมต้มขาวขนมต้มแดงข้าวเหนียวเปียกขนมบ้าบิ่นขนมลืมกลืนขนมเทียนแก้วขนมหน้านวลขนมเรไร ขนมหม้อแกงขนมกลีบลำดวนขนมสอดไส้และอื่นๆอีกมากมาย ขณะที่ฟังยายจารนัยชื่อขนมแต่ละชนิด หลานทุกคนคิดตรงกันว่าขนมไทยไร้เทียมทานจริงๆเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนได้ฟังเรื่องสนุกๆกันไปแล้วถ้านักเรียนคนใดอยากลองฝึกการอ่านในใจ ให้เลือกกดปุ่มเนื้อหาด้านล่างเลยนะคะ เมื่อนักเรียนได้ฟังเรื่องสนุกๆกันแล้ว เรามาช่วยกันสรุปเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ จากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานสามารถสรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ กลุ่มหลานๆของยายเล่นกันจนหิวจึงพากันมาขอขนมยายกินที่หน้าครัว เด็กๆซักถามและยายตอบด้วยบรรยากาศสนุกสนานครื้นเครง
ร่วมด้วยช่วยคิด
นักเรียนคะเมื่อทำกิจกรรมสนุกๆกันแล้วต่อไปลองช่วยครูคิดสิคะ ว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานคืออะไร ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน ได้รู้จักคุณค่าของความเป็นไทยที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ซึ่งทำให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่มีความละเอียดอ่อน นุ่มนวล ฝึกให้คนใจเย็น อดทน ช่างสังเกต และมีศิลปะ
เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันค่ะเด็กๆ ขอให้นักเรียนนะคะ หยิบสมุดเล่มหนาขึ้นมา1เล่มนะคะ เปิดสมุด1หน้านะคะ แล้วเขียนวันที่ให้เรียบร้อย จากนั้นเขียนกลางหน้ากระดาษว่าแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน แล้วลอกโจทย์ลงไปค่ะ ข้อที่1นะคะ ขนมไทยที่นักเรียนชอบหรือรู้จักมีอะไรบ้าง เขียนมา3ชื่อแยกตามกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่1 ขนมน้ำ กลุ่มที่2 ขนมนึ่ง กลุ่มที่3 ขนมเชื่อม นะคะ ซึ่งคำตอบนักเรียนสามารถหาได้จากหนังสือที่เราอ่านเมื่อสักครู่ก็ได้นะคะว่าขนมน้ำมีขนมอะไรบ้าง ขนมนึ่งมีอะไรบ้าง และขนมเชื่อมมีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่2นะคะ นักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างจากการอ่านเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน ซึ่งในข้อนี้ถ้านักเรียนดูคลิปวิดีโอจบ นักเรียนจะเห็นว่าคำตอบก็อยู่ในคลิปวิดีโอนั่นเอง ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูขอฝากนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ในสิ่งที่คุณครูสั่งให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัด โดยใช้ปากกาสีน้ำเงินนะคะ ตั้งใจเขียนให้เป็นระเบียบนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูก็คงจะต้องลาไปก่อน และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ